กุนซ่อนกลุนสาละเวซ่อนกลุน ตุนซ่อนตุนสาละเวซ่อนตุน วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันอะไรบอกหน่อยได้ไหมล่ะแม่คุณ
คุณสอนคุณสาละเวสอน คุณสอนคุณสาละเวสอนคุณตอนน้องจะบอกอีพ่อตาดำตอนน้องจะบอกอีพ่อตาดำอนุรักษ์วัฒนธรรมนะพ่อคุณ
กุนซ่อนกุนสาละเวซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเวซ่อนกุน
วันนี้เป็นวันมีกิจกรรม วันแรกนะคะ เช่น มีการทอธงทอใจนะคะของลงด้ายเส้นแรก เพื่อที่จะทอธงนำไปปัก ที่บน ยอดเขาสามลูกนะคะ ซึ่ง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือว่าพ่อขุนบางกลางข้าว ได้รบชนะข้าศึกรบชนะขอมจะมีการนำธงไปปัก ก็จะมีพิธีบวงสรวงนะคะภาคเช้า แล้วก็จะมีการรำถวายพ่อขุน ในชุมชนแต่ละชุมชน มีนางรำที่จะมารำถวายพ่อ ของอำเภอนครไทยทั้งหมด จำนวนพันกว่าคนนะคะ พิธีบวงสรวงเสร็จก็มีการรำถวาย แล้วก็ ตอนบ่ายตอนบ่ายก็จะมีแห่ธงของแต่ละตำบลนะคะที่จะนำมา เข้าสู่ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์แห่งนี้ แล้วก็มีพิธีเปิดงานภาคกลางคืนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมบวงสรวง ของ วันขึ้นสิบสี่ค่ำนะคะ ที่วัดกลางก็จะนำธงทั้งสามผืนไป ไป ร่วมในพิธีบวงสรวงทุกครั้งก่อนที่จะนำขึ้นไปปักนะคะ แล้ววันที่แปดก็จะนำธงขึ้นไปปัก ยังเขาสามลูกข้างบนนั้น
ทางอำเภอนครไทยก็ได้มีการเชิญชวน ชาวบ้านจากหมู่บ้านต่างๆตำบลต่างๆนะได้เข้ามาร่วม ในประเพณีนี้โดยมีการจัดขบวนแห่โดยมีการประกวดธง และในภาคกลางคืนก็จะมีการแสดงมหรสพมีการประกวดธิดาพ่อขุนบางกลางข้าวทำให้ประเพณีปักธงชัยของเรา ในสมัยนี้จึงแตกต่างจากอดีต
โอ้ยอยากจะลงไปเต้นกับเขาเลยตายแล้ว
รางวัลชนะเลิศธิดาพ่อขุนบางกลางท่าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนล่าสุดได้แก่หมายเลข
และจากความร่วมมือของชาวนครไทยทุกคน หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ส่งผลทำให้ประเพณีปักธงชัยเป็นที่รู้จักแพร่หลายนะ และวัตถุประสงค์ของปักธงชัย ที่เป็นแก่นของประเพณีนั้นนะนอกจากจะเป็นการระลึกถึงบรรพบุรุษ ของคนนครไทย อันได้แก่พ่อขุนบางกลางท่าวแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นประเพณีที่แสดงถึงความสามัคคีความมั่นคงทางจิตใจของคนนครไทย ที่จะร่วมมือกัน นะในการที่จะทำให้ประเพณีของตนเอง เป็นที่สนใจมีจุดขาย นะจนถึงปัจจุบันนี้ที่จะส่งเสริมดึงดูดนักท่องเที่ยวจากชุมชนอื่นๆเข้ามาท่องเที่ยวของชุมชนนครไทยค่ะ
ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ที่ที่วันสา ขอปักใจ ด้วยคำ
มีสัญญา มันจะไปเป็นแบบร้องสายเฉพาะคนสามเท่านั้น คนจะขับรถ จากแรงไม้ที่คุณเลือกในขณะนี้ คนไม่ใช่ต้องขอโทษทีถ้าหากวันนี้ไม่มีสมหวัง
โอ้โห เหมือนบรรยากาศในคอนเสิร์ตจริงๆ
โทษนะคะเหมือนอยู่ในงานคอนเสิร์ต
พ่อขุนบางกลางเท้า เจ้าเมืองบางยาวพ่อเป็นต้นแบบอย่างนักรบ ไทย ศัตรูวันเกรงพ่อเก่งกล้าเกรียงไกร พ่อปักธงชัยไว้ให้กับลูกหลาน เป็นเหมือนธงพื้นแรกของชาติไทย ลูกไทยหลานไทยต้องสืบสาน อย่ามองเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าตำนาน ถ้าไม่มีพ่อท่าน ก็ไม่มีประเทศไทย พ่อคุณศรีอินทรา พ่อคุณบางกลางอาวจอมเจ้าผู้เกรียงไกร เจ้าแห่งเมืองนครไทยกับพระสหายคุณพาเมืองจับมือสร้างความรุ่งเรืองสร้างเมืองสร้างชาติไทยสร้างไว้ให้มั่นคง สองพระองค์ รวมเป็นหนึ่งใจ ปักธงชัย ไว้ให้งดงาม พ่อคุณบางกลางเท้า พ่อคุณบางกลางอาวองค์พระร่วงเจ้า เจ้าสีพระนางปลูกต้นจำปาขาวไว้ให้เราจดจำ หนึ่งในสยามพ่อเก่งกล้าเกรียงไกร พ่อขุนบางกลางเท้า พ่อขุนบางกลางหาวองค์พระรัวเจ้า เจ้าสีพระนางปลูกต้นจำปาขาวไว้ให้เราจดจำ หนึ่งในสยามพ่อเก่งกล้าเกรียงไกร
ผ้าคาดเอวยังธำรงปักธงชัย สืบสมัยประเพณีสืบศรีศิลป์จำปาขาวแผ่ร่มห่มแผ่นดิน คู่ธานินศักดิ์สิทธิ์นิจนิรันดร์ คงคุณค่านครไทยเปรียมไมตรี ประเพณีวัฒนธรรมล้ำรังสรรค์ สามัคคีเป็นเอกอเนกอนันต์ เมืองมิ่งขวัญฟ้าอมรนครไทย